สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เค พี Channel และทางเพจไก่ ดี ไอ วาย เนาะ มาพบพ้อกันอีกแล้วเนาะ มื้อนี้สิมารีวิวกันเนาะ รีวิวบอร์ดอัน ตัวบูสต์หรือว่าตัวเพิ่มเบสให้กับเอ่อเนื้อเบสที่หนาและนุ่มลึกเนาะ บูสต์เบสเนาะ สิมีแผ่น สองแผ่นเนาะ อันนี้แผ่นหนึ่งสิใช้ได้ข้างหนึ่งเนาะ และมาแผ่นที่สองเนาะ ชำรุดแล้วเนาะ อ่อนโยกเนาะโยกหลุดออกมาเนาะ บ่มีปัญหาหยังเนาะ สองแบบสองสองบอร์ดเนาะเดี๋ยวเราสิมา ดี ไอ วาย เนาะ นี่เนาะคือลายวงจรทางนอกอัน ลายวงจรเนาะถือว่า เพิ่นเฮ็ดออกแบบลายวงจรมาแล้ว ละเอียดดีเนาะลายปิ้นก็เส้นลายปิ้นใหญ่เนาะ เคลือบ ตะกั่วมาอย่างดีเนาะนี่เนาะ ตัวบูสต์เบสเนาะอันนี้ เนาะ ไอ ซี เพิ่นก็บ่ได้ลบเนาะอะไรก็ มี มีเบอร์ใส่ อะไรบ่ได้ลบเนาะมันจะมีประมาณนี้เนาะ อันนี้คือ นี่ไง อิน อิน อาร์ แอล ทางใดไฟเข้าไฟออก อันนี้คือซีเมนฝั่งไฟเข้าเนาะ บวกลบกาวเนาะ เนาะ ไฟสิบสองโวลต์เนาะบวกลบกาว อันนี้ฝั่งอินเนาะ แอล อาร์ เนาะมี บวกลบกาวคือกันเนาะ ฝั่งเข้า นี่ฝั่งออกเนาะตรงนี้เนาะ มี แอล อาร์ เนาะ แล้วก็มีกาวเนาะ นี่เนาะ นี่ก็สิประมาณนี้เนาะใส่ไฟสิบสองโวลต์เนาะบอร์ดนี่ใส่ไฟไฟเลี้ยงสิบสองโวลต์เนาะเข้า ตัวนี้ก็สิคือกันเนาะ ที่บอร์ดเก่าเนาะแต่ว่าเฮ็ดมาแล้วเทื่อหนึ่งเนาะแต่ว่ามันมันมันช็อตเพิ่นว่าแต่เบิ่งตามเบิ่ง จากตาเปล่าแล้วคือสิบ่ทันได้ช็อตอันในวงในวงจรเนาะว่าซี่เนาะ แต่เป็นช็อตสายมัน เมื่อกี้บ่ดีเนาะอันนี้คือ ชุดไฟเนาะเป็นสวิตช์ซิ่งเนาะที่ใส่ไฟหรือนี่เนาะไฟสวิตช์ซิ่งตรงตัวนี้เนาะ ไฟก็มีไฟ สิบสอง ศูนย์ สิบสองเนาะบวกลบ ไฟบวกก็สิบสองไฟให้ลบก็สิบสองเนาะมีกาวเนาะเนาะ สิใส่ตัวนี้เนาะสวิตช์ซิ่งตัวนี้เนาะคู่กับ นี่ อันนี้คือตัวบูสเบสเนาะเพื่อเพิ่มเบสพลังเบสให้นุ่มเลิก เสียงหนักแน่นเนาะสังกะสีปีนพุ่นเลยโม้ไว้ซื่อเด้อ สังกะสีสั่นนะเพิ่นว่า ตาม นี่เนาะ ตัวบูสเบสเนาะอันนี้ก็มีคนเฮ็ดขายกันเนาะอันนี้ก็ อันนี้ของ ซื้อมาแต่เหิงแหละอันนี้เนาะ ถือว่าอะไรก็เกรดเกรดดีเนาะ ที่เพิ่นใส่มาเนาะนี่เนาะ นี่เนาะเราสิมา พบกันในหม่อๆแล้วล่ะเรื่องตัว บูสพลังเบสเนาะเราสิ หลังจากเฮ็ดแล้วประกอบแล้วเราสิลองให้เบิ่งเลยเนาะเรามีตู้เบส สิบห้าเนาะสองปากแล้วก็ สิบสองอยู่สองปาก บ่แม่นว่าสิบห้าอยู่สี่ปากเนาะมีตู้สองหน่วยเนาะตู้เบสเนาะ สิบสองสองปากเนาะเป็นแดมเนาะสิไปลองให้เบิ่งเลยเนาะ โดยการใช้แอมป์ประกอบเฮานี่แหละ เราสิไปลองให้เบิ่งเลยว่าเบสมันสิเป็นแนวใดพลังเบสสินุ่มสิเลิกส่ำใดเนาะ คลิปก็สิพอสิประมาณนี้แหละเนาะ นี่เนาะ นี่สิรีวิวบอร์ดมันก่อนเนาะ และสิมี ดี ไอ วาย อีกคือเก่าเนาะนี่เนาะตัวนี้มาอีกแล้ว ตัวนี้เนาะ ดี ไอ วาย ประกอบ แอม ดี ไอ วาย เนาะ คือเก่าเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวลาจักหน่อยก่อนเนาะ โอเคเนาะ